มาน้อมจิต น้อมใจ พิจารณาว่า ตั้งแต่วันเราเกิดมา จนถึงปัจจุบันนี้ มันไม่มีอะไร เป็นของเราเลย ขนาด รูปร่างหน้าตา ร่างกายของเรา ยังเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ทุกสิ่งทุกอย่างนั้น ล้วนแล้วเป็นอนัตตา แต่เรานี่แหละ เข้าไปยึด ว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้น เป็นอัตตา แท้ที่จริงแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่าง ถูกสมมุติในโดยโลกนี้ เมื่อเราถูกสมมุติ เกิดขึ้น เราก็ไปยึดติด กับคำว่าสมมุติ เมื่อเราไปยึดติดแล้ว ความอยากทั้งหลาย ก็เกิดขึ้น ถ้าเราไปยึด ไปอยาก ก็จะเกิดเป็นความทุกข์ขึ้นมา ยิ่งยึด ยิ่งอยากมากเท่าไหร่ เราก็ยิ่งทุกข์มากเท่านั้น บางครั้งบางคราว มาพิจารณาดูว่า บางคนนั้น ทำงานหาเงิน แทบเป็นแทบตาย จะกินก็ไม่ค่อยกิน จะใช้ก็ไม่ค่อยใช้ เก็บเอาไว้ ก็มานั่งนึกดูว่า คนเหล่านี้ เมื่อเกิดมาแล้ว เหมือนบุญมี แต่กรรมบัง คือหาเงินหาทอง เข้าของนั้น ได้เยอะมากมายมหาศาล แต่ไม่สร้างบุญ ให้กับตัวเอง พยายามเก็บสะสมไว้ ผลสุดท้าย เมื่อคนเหล่านี้ตายไป ทรัพย์สมบัติทั้งหลาย ที่เก็บเอาไว้นั้น ก็ตกเป็นของ ลูกของหลาน ถ้าลูกหลานของเรานั้น รักษาไว้ไม่ดี ก็จะเป็นของใครก็ไม่รู้ เพราะฉะนั้นแล้ว ขอให้พวกเรา จงพยายาม ใช้ปัญญาไต่ตองว่า แม้แต่ร่างกาย ที่เรายึดว่าเป็นของเรา พอถึงวันที่ มันหมดลมหายใจ สิ่งที่เราเข้าไปยึดว่า ร่างกายนี้เป็นของเรา มันก็จะหมดทันที เพราะเราเห็นด้วยปัญญาว่า ร่างกายของเรานั้น เมื่อเกิดขึ้น ตั้งอยู่แปรปรวนในธรรมกลาง และดับสลายไปในที่สุด เพราะว่าร่างกายของพวกเราทุกคนนั้น มันเป็นอนัตตา คือไม่ใช่สิ่งที่เราจะควร ไปยึดมั่นถือมั่น ว่าเป็นอัตตาเป็นตัวเป็นตน ของเราขึ้นมา ให้เราลองถามว่า เรายังจะมีลมหายใจ ไปได้อีกสักกี่เดือนกี่ปีกี่วัน แล้วเราได้ทำดี แล้วหรือยัง ถ้าเรายังไม่ได้ทำดี ก็ขอให้เรารีบทำ ก่อนที่มันจะสายเกินแก้ หรือบางคน อาจจะเจ็บไข้ได้ป่วย ก็ยังไม่ได้รักษา เพราะบางคนก็เสียดายเงินที่ตัวเองหามาด้วยความยากลำบาก แล้วเอาไปให้หมอ เพราะฉะนั้นแล้ว ขอให้เราจงใช้ปัญญา พิจารณาไตร่ตรองว่า ไม่มีอะไรเป็นของเรา มีแต่ความดี และความชั่วเท่านั้น ที่เป็นของเราจริงๆ